กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอา Chipotle Guac Cup Headphones เป็นของฟรีที่เพิ่งมาใหม่เนาะของฟรีชิ้นนี้อยู่ใน EVENT ของฮาโลวีนนะครับ เป็น Life Orb เนาะก็ไปดูวิธีการเอา Chipotle Guac Cup Headphones กันเลย อย่างแรกให้เราเข้า map Chipotle Burrito Maze นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปให้นะครับ อย่างต่อไปให้เดินตามผมมาเลยเนาะก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ มันก็จะมีป้ายบอกว่า maze นะครับ ตรงนี้ก็เดินไปเรื่อยๆเลย ให้เราเดินมาตรง Burrito Maze นะครับ เราต้องผ่านเขาวงกตนะครับ อันนี้ก็ให้เดินตามผมมาเลยก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็จะมีแผนที่ขึ้นให้ดูนะครับ แผนที่ตรงทางขวาล่างนะครับ เมื่อเราถึงแล้วให้เราไปคุยกับโครงกระดูกเนาะ แล้วก็กด talk ไปเลย หลังจากนั้นให้กด collect ตรง Chipotle Guac Cup Headphones ก็สำหรับวิธีการเอา Chipotle Guac Cup Headphones ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเนาะ เสื้อทั้ง 4 ตัวนี้ราคาเพียงตัวละ5 Robux เท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ